สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม หกแปด นะครับ เรื่องของ Geographic Risk ก็คงยังอยู่ใน สอง หัวข้อใหญ่ๆ ก็คือยูเครนกับรัสเซียจะตกลงกันเมื่อไหร่ ยังโจมตีกันบ้าระห่ำ ทั้งเคียฟก็โดนเต็มที่โดของยูเครนก็บุกเข้าไปในถึงกรุงมอสโก ขณะที่ฉนวนกาซาฮามาสอิสราเอล อิสราเอลก็บุกเข้าไปที่จะยึดกาซาให้หมด ไปในใต้การคุ้มครองของอิสราเอลในอนาคตเพื่อป้องกันความเสี่ยงไม่ให้เกิดขึ้นเหมือนทันตุลาคมวันที่ เจ็ด ปี หกหก นะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ของ Geographic Risk กลับมาดูเรื่องใหญ่ของจากนี้เป็นต้นไปตั้งแต่ทรัมป์สองมานี่เขาเตรียมการไว้ตั้งแต่หาเสียงตั้งแต่ทรัมป์หนึ่งแล้วล่ะครับ เรื่องสงครามการค้ารอบนี้เขาเปลี่ยนใหม่ เรื่องของภาษีการค้าคือ tariff ใช้ทั่ว สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างต่ำ นี่คือภาพมอนิเตอร์นะครับ แล้วก็ควบคุมตั้งแต่ สอง เมษายน และตอนนี้บิ๊กใหญ่สุดของเขาก็คือเพิ่งผ่านมาในวันศุกร์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ สภาร่างได้ผ่าน tax bill ของทรัมป์ไปเรียบร้อยแล้วด้วย สองร้อยสิบห้า ถึง สองร้อยสิบสี่ ก็แล้วแต่เฉียดฉิว และต้องเข้าสู่วุฒิสภาในเดือนหน้านี้ เพื่อจะให้ประกาศใช้ในวันที่ สี่ ตุลาวันชาติของอเมริกานั้น ที่จะเป็น One Big Beautiful Tax ของโดนัลด์ทรัมป์ก็คือบิลใช้ทุกอย่างทั้งลดภาษีการค้าให้กับ Corporate Tax ยี่สิบเอ็ด เหลือ สิบห้า ที่เขาหาเสียง แล้วก็ Personal Income Tax ได้ส่วนลดจาก หนึ่งหมื่น เป็น สี่หมื่น ดอลลาร์ต่อหนึ่งคนนั้น นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับ จะให้ทำให้ขาดดุลการค้ามากยิ่งขึ้น ในเรื่อง Trade Deficit แน่นอน จากปัจจุบันที่ สามสิบสาม trillion ยู เอส ดอลลาร์ จะพุ่งขึ้นเป็น สามสิบหก trillion ยู เอส ดอลลาร์ อย่างต่ำ จากนี้เป็นต้นไปตลอด สี่ ปีของโดนัลด์ทรัมป์ ซึ่งเขาจะใช้ภาษีเป็นตัวดึงดูดคะแนนเสียงให้กับ Republican จริงๆนี่ Tax ทั้งหมดตั้งแต่สมัยยุค Republican ตลอดตั้งแต่โรนัลด์เรแกนนะครับ ถ้าผมจำได้ได้ศึกษาไว้ จนมาถึงบุชจูเนียร์ เมื่อ ยี่สิบ ปีแล้วจึงได้จำขึ้นอย่างรวดเร็ว และทำให้เกิด subprime crisis สองพันห้า ถึง สองพันแปด ในสมัยบุชจูเนียร์ก่อนจะลง แล้วก็โอบามารับช่วงต่อ แล้วก็ต่อเนื่องมา นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด แล้วก็ทรัมป์มาลดเข้าไปอีก แล้วมายุคโจไบเดนเดโมแครตก็จะเพิ่มภาษี นี่คือสวนกันตลอดเวลาสำหรับสองพรรค เห็นชัดเจนนะครับ เรื่องของ politics คือ politics เพื่อต้องการชนะให้ได้ ก็คิดวิธีการนโยบายต่างๆ มาจูงใจคะแนนเสียง แต่ไม่ได้พึ่งคำนึงถึง ฉะนั้นอเมริกาเจอ trade deficit สูงมาก จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ จะพุ่งขึ้นไปเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ในอีก สิบ ปีข้างหน้า นี่คือภาพมอนิเตอร์ที่ทำให้มูดี้ถึงลด downgrade ฉะนั้นความเสี่ยงของอเมริกาอะไรครับ เรื่องของ trade deficit ที่ยังสูงอยู่ และเงินของดอกเบี้ยที่กู้มาปลดภาระต่างๆ นั้นทุกๆ ปีหนึ่ง trillion ยู เอส ดอลลาร์นี่คือภาพมอนิเตอร์นะครับ นั่นแหละครับ ถึงทำให้ทรัมป์ที่มาใน สองจุดศูนย์ นี้ ถึงต้องคิดภาษีทางการค้า เก็บภาษีทุกชนิด สิบเปอร์เซ็นต์ขั้นต่ำเขาจะได้เงินไม่ต่ำกว่า สามแสนล้านเหรียญทุกๆปีขั้นต่ำนะครับ จะได้ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า trillion แต่ถ้าเขาเก็บมากยิ่งขึ้นใน Reciprocal Tariff เพิ่มเข้ามาอีก ก็จะได้ไม่ต่ำกว่า ห้าแสนล้านเหรียญ นี่คือภาพมอนิเตอร์ก็จะได้ประมาณ สี่ ปีที่เขาอยู่นะครับ ไม่ต่ำกว่า สอง ล้านถึง สาม ล้าน trillion ยู เอส ดอลลาร์โปะกับภาษีรายได้ที่เขาลดลงไป นี่คือภาพผนวกฉะนั้น tariff ภาษีทางการค้าไม่มีวันลดหรอกครับ และกรรมสิ่งที่เขาเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีก ก็คืออะไรครับ ยานยนต์เก็บ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งกระทบกับพันธมิตรอันยิ่งใหญ่ของเขานะครับ คืออะไรครับ ญี่ปุ่นครับยิ่งใหญ่ ตามมาด้วยเกาหลีใต้ แล้วก็อินเดีย และอีกอย่างนะครับเขาเก็บภาษีเหล็กและอลูมิเนียมเขาไม่มีวันลดนะครับ แล้วเขาสนับสนุนสมัยโจไบเดนนะครับ ไม่ยอมให้นิปปอนสตีลเทคโอเวอร์เหล็กในอเมริกาแต่ทรัมป์สนับสนุนทันที เพื่อให้อะไรครับ ให้มีการลงทุนในสหรัฐอเมริกา ฉะนั้นนี่คือภาพมอนิเตอร์ของภาวะเศรษฐกิจโลกทั้งหมดนะครับ เราต้องศึกษาให้ดี ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนจากนี้ แล้วเก็บภาษีสมาร์ทโฟนที่จะขายในอเมริกาจากต่างถิ่นเข้าไป จะเจอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันเหมือนกับ iPhone แหละครับ ถ้าไม่ผลิตต้องผลิตในอเมริกาเท่านั้นจะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เหมือนกับยานยนต์ ถ้าไปผลิตในอเมริกาทุกอย่างนะครับ เจอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ฉะนั้นแน่นอนครับ เหล็ก อลูมิเนียมและยานยนต์ทุกอย่างเก็บ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่มีวันลดลงไปแน่นอน นี่คือหาเสียงมาและเพื่อตรึงคะแนนเสียงของรีพับลิกัน ที่อังกฤษเซ็นสัญญาเป็นเจ้าแรกเพราะอะไรครับ เขาเรื่อง auto ก็คือยานยนต์เขาลดให้ หนึ่งแสนคันแรก เสียแค่ สิบเปอร์เซ็นต์จากนั้นก็เจอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ดีเห็นไหมครับ ไม่มีลดนะครับ เราต้องศึกษาให้ดีนะครับ จากนี้เป็นต้นไปรวมทั้งรัฐบาลไทยด้วยในการเปิดสีทางการค้า สงครามใหญ่นั้นคือสู้กับจีน แต่เขาได้ประกาศเมื่อวันศุกร์เช่นเดียวกันครับ Apple เจอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ อี ยู จะเจอภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายนนี้เป็นต้นไป เกิดสงครามเต็มที่แรกๆเขาเก็บแค่ ยี่สิบ นะ อี ยู แต่ต้องมาเจรจา แต่ อี ยู ไม่ยอมเจรจาเลย อย่างจีนเจอ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า และเจรจาเหลือ สามสิบ เก้าสิบ วัน จีนเก็บแค่ สิบ เห็นชัดเจนนะครับ ฉะนั้นทุกอย่างที่จะไปขายในอเมริกาของจีนส่งเข้าไปเจอภาษี สาม สิบเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนมันก็ต้องแบกภาระกับประชาชนนะครับ มันก็ Walmart Target Macy's ทุกอย่าง wholesale ต่างๆ สินค้าขาด ตอนนี้ลดลงมาเหลือ สามสิบ แล้ว เริ่มจะสั่งซื้อเข้าไปได้ แต่ยังไงสุดท้ายแล้วจะเท่านี้หรือจะเพิ่มขึ้น นี่คือภาพมอนิเตอร์ จากนั้นจีนก็มีเครื่องมือที่จะต่อกรกับอเมริกา อยู่ที่ อี ยู ก็ต้องต่อกรกับอเมริกาแหละครับ เจรจากัน ก่อนที่จะเจอภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าจีนนะครับ อินเดียก็เช่นเดียวกัน ก็ไม่เจรจา ญี่ปุ่นก็ไม่เจรจา ต้องการให้ลดลงมาไม่เก็บภาษีเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอุตสาหกรรมยานยนต์ เพราะมันกระทบอย่างใหญ่หลวงสำหรับญี่ปุ่นเต็มที่ และกระทบจีน ไม่พอนะครับ กระทบเกาหลีใต้ในเรื่องของสมาร์ทโฟน ก็คือ Galaxy Samsung ทุกอย่างเจอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ตลอด สี่ ปีของโดนัลด์ทรัมป์นี้ เขาต้องการมีรายได้ทางภาษีมาชดเชยในสิ่งที่เขาลด tax ลงไปให้กับชาวอเมริกัน ทั้ง corporate tax และให้ทุกคนไหลกลับไปลงทุนในอเมริกา ซึ่งมันยากนะครับ หนึ่งชั่วโมง เจ็ดสิบ เหรียญ แปด ชั่วโมงมันก็เจอ แปด เจ็ด ห้าสิบหก ห้าร้อยหกสิบ เหรียญต่อวัน ขณะที่ลงทุนที่อื่นนั้นเสียวันละ เจ็ดสิบ ถึง ร้อย เหรียญเท่านั้นเอง ต่างกัน ห้า เท่า จะเป็นไปได้อย่างไรนะครับ แล้ววัตถุดิบล่ะครับ ต้องมาจากไหนอีก ถ้าเข้าไปอีกก็เจอภาษี tax สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำ ถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ reciprocal tariff ของแต่ละประเทศจะเจออะไร ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจแล้วครับ สงครามนี้ผลักมิตรให้เป็นศัตรูรอบข้าง จีนก็จะเป็นรวบรวม เพราะ ดับเบิลยู ที โอ trade balance ไม่มีละ ทำลายโดยโดนัลด์ทรัมป์ หกสิบ ปีที่แล้ว อเมริกาสร้าง ดับเบิลยู ที โอ ขึ้นมานะครับ เสรีการค้า แต่ทำให้ไปไปมาๆเขาขาดดุลงบประมาณ เขาเลยเลิก ไม่ต้องส่ง trade war เรียบร้อยเกิดขึ้นกับมาใหม่ ไม่ต้องเสรีการค้าแล้ว ทำให้สร้างให้คนยิ่งใหญ่ นี่คือสิ่งที่ ที่ปรึกษาต่างๆของโดนัลด์ทรัมป์ ทั้งหมดคิด และกลุ่มของ Hedging Fund มาเป็น รัฐมนตรี สกอตต์เบสเซตถ้าฟังเขาดีๆ เขาจะให้ไอเดียดีพอสมควร ขณะที่ลูนิกก็เช่นเดียวกัน ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจแล้วครับ เราเทรดให้ดีนะครับ Balance Trading ตั้งนี้เป็นต้นไปเจอภาษีทางการค้าทั้งนั้น อะไรอะไรจะเกิดขึ้น แน่นอนครับ recession ดอกเบี้ยไม่ลงแน่นอนที่อเมริกา เฟดเขาคำนึงถึง tariff แล้วก็คำนึงถึง tax ภาษีที่ถูกลดลงมายิ่งสร้างภาวะเงินเฟ้อกระตุ้นใช้จ่าย อเมริกาเจอแน่นอนทำให้ดอกเบี้ยที่จะลดนั้นลืมไม่ได้แล้วฉะนั้นกลับมาดูโซน emerging ทุกคนก็จะ sell off อเมริกาไหลเข้ามาใน emerging market เงินดอลลาร์ตอนนี้อยู่ เก้าสิบเก้า จุดศูนย์สี่ หลุด เก้าสิบเก้า แน่นอนจะลงไป เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด ถ้าหลุดมากๆ สิ่งที่อเมริกากลัวที่สุดนะครับ ก็คือสกุลดอลลาร์ฉันไม่แปลกใจแล้วครับเขาจึงไปหาบิตคอยใหญ่นะครับฉันเก็งกำไรในบิตคอยและในสกุลทองคำ fund manager ต่างๆ ต้องดูดเข้าไปนะครับ แต่ว่าบิตคอยยังมีน้อยกว่าทองคำทองคำยังยิ่งใหญ่ ไม่ลงง่ายๆ ปรับพอร์ต ปรับมุมมองทุกอย่างให้ดีนะครับ ฉะนั้น Emerging Market จะบูม sector อะไรครับ Financial แล้วฮ่องกงจะเป็นฐานของการ ไอ พี โอ ทุกคนจะมา ไอ พี โอ ที่ประเทศฮ่องกง และจีนใช้ฮ่องกงเป็น Financial Center สำเร็จแล้วแน่นอน ในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า จะทดแทนที่ชิคาโกอเมริกา นี่คือภาพมอนิเตอร์นะครับ ไฮไลท์คือ Emerging Market แถบนี้ทั้งหมดอาเซียนประชุม summit อยู่ตอนนี้ แน่นอนครับ ประชากร หกร้อยแปดสิบ ล้านคน มีแรงซื้อมากนะครับ ทุกคนถึงมาถกกันเรื่องของ tariff ทุกคนช่วยกันเทียบต่อกรรับมือกับสงครามการค้าในเรื่องของภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ต้องช่วยเหลือร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวต่อกรกันให้ดี นี่คือ diversify อย่าลืมนะครับ จีนขายส่งออกหนึ่ง trillion ยู เอส ดอลลาร์อเมริกาดูดเข้าไป หนึ่งจุดสอง trillion ดอลลาร์เป็นผู้บริโภคฉะนั้นไม่แปลกใจเลยครับ เขาถึงต่อกรกับจีนเต็มที่ และมีผลกระทบโดยตรงและทางอ้อม กลับมาดูเรื่องของสะสมหุ้นให้ดีนะครับ ยังไงซะเป็น opportunity จากนี้ว่า bottom list หรือยัง ในเมื่อทำเก็บภาษีอย่างนี้ มีผลไปเมื่อวันศุกร์จะมีผลในอาทิตย์นี้ก่อน สิ้นเดือนนี้และเริ่มต้นมิถุนาน่าจะเห็น bottom next ของตลาดหุ้นไทยไปเรียบร้อยแล้ว อยู่ที่การเมือง การเมืองก็เข้าดูได้ แต่ไม่ต้องไปติดตามให้หัวเสียแล้วครับ เรามาดูเรื่องของ trading ดีกว่านะครับ เป็น fund manager เอ่ย private wealth private fund ทั้งหลายเอ่ยทั้งหลาย banking financial จะเป็นยิ่งใหญ่ทุกคนจ้องเก็บ หุ้นกลุ่มเหล่านี้แน่นอนของ emerging market แถบนี้ทั้งหมด เพราะเทรนด์ดอกเบี้ยแถบนี้จะลงได้ แต่อเมริกาลดดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยไม่ได้ จีนจะลดดอกเบี้ย และกระตุ้นเศรษฐกิจ consumption consumer เข้าไป ฉะนั้น sector consumer ก็อยู่ที่รัฐบาลแต่ละประเทศ เป็นอย่างไร ของไทยมีมากแค่ไหน ฉะนั้นมันจะกระทบกับ ซี พี โอ ซี พี เอฟ แล้วก็ ซี อาร์ ซี แต่ยังไงต้องกินต้องใช้อยู่ดี นี่คือภาพมอนิเตอร์นะครับ และสินเชื่อยังไงก็ต้องมี กลับมาดูไฮไลท์ก็คือ Green Energy ก็คือ เกา จี พี เอส ซี บี กริมก็เช่นเดียวกัน ต่อให้จะยิ่งบิตคอยจำขึ้นยังไง ก็ต้องใช้โรงไฟฟ้า ฉะนั้นเก็บสะสมหุ้นเหล่านี้ แล้วก็เรื่องของสำคัญที่สุดนะครับ สมาร์ทโฟน iPhone แน่นอนแล้วก็supply chain ของเทคโนโลยี เอ ไอ สู้กันหนักมาก ก็ต้องการ demand เหล่านี้ ก็ดูนะครับ ของไทยเราก็มี สี่ ตัวเท่านั้นเองครับ เดลต้าคาวคอมฮาน่าเคซีอยู่ที่ Earning Result ของเขา ที่จะทำให้เติบโตแกร่ง จำขึ้นได้จากนี้เป็นต้นไป โดยภาพรวมทั้งหมดนี่คือที่ผมกล่าว และปรับพอร์ต ปรับมุมมอง ขอบคุณที่ติดตามผม กดไลค์กดแชร์และ Subscribe ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ